สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งหน่อไม้นะพี่น้องฝนตกแล้ว เข้าฤดูฝนแล้วค่ะพี่น้องนี่มากับบ่าวต้นบ่าวขอนเฮาหัวก็มาฮอดกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะเฮาหัวก็มาฮอดป่าไปลุยนำกันค่ะไปเลาะนำกันค่ะว่าสิหมานบ่มันหมานเด้อจ้ามื้อนี้จั่งใดก็ได้ อันนี้เป็นป่าท่ามเนาะพี่น้องนี่ พุ่น บัดดีก็มานำคือเก่าพี่น้องไปเลาะไปค่ะ ไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิพ้อบ่ นี่ค่ะพี่น้องอัน เฮาเข้ามานี่ก็ลองมาเคลียร์เบิ่งเนาะ ตอไผ่เขียวๆโอ้เบิ่งนะ อันนี้ก็นั่งดินเพิ่นขึ้นมาก็ตายแล้ว แห้งแห้ง แต่ว่าอันนี้ก็คือจั่ง แนมเห็นอยู่น่ะกำลังขึ้นน้อยๆอยู่พี่น้องขาวๆน่ะ โอ้นี่ จังแนมเห็นขาวๆอยู่พี่น้อง น่ะ นี่ มื้อนี้ก็สิครึมๆแหน่ค่ะพี่น้อง ฝนลงเม็ดปรอยๆก็สิเข้าหน้าฝน เข้าฤดูฝน เต็มที่แล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเลาะข้างในนำกันค่ะ มื้อนี้สาวรัตน์มาผู้เดียวค่ะพี่น้อง นี่เราก็สิค่อยๆเลาะไปนี่ เพื่อเราสิไปหมานแจ็คพอต หาพ้อเห็ดเผิ้งทามนำเพิ่น มีอยู่ค่ะพี่น้อง แต่อยู่ก็สิอยู่ในแหน่จักหน่อยค่ะ ใช้มีดได้อยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง ไปสำรวจสิดุกดิก บัดดีเขาไปก่อนแล้วพี่น้อง สำรวจสิดุกดิกเขาไปแล้ว สำรวจก่อนเลยฝนตกใหม่ๆสุ่มๆอ่ะ สำรวจป่าน้ำกันกับพี่น้องนี่ มันเป็นป่าไปทางฝนแต่บ่ฮู้ว่าสิมีบ่ค่ะ เขามาก่อนนี่ก็สิเห็นมีอยู่ค่ะพี่น้อง มีอยู่ กำลังโผล่สวยๆค่ะผมอยู่ข้างในเพิ่น งามๆค่ะพี่น้อง โอ้งามๆเลยพี่น้อง สวยๆเลยกำลัง ถูกฝนเพิ่น ติดตัวภายน้ำพี่น้อง งามๆค่ะ มันเพิ่นนั่งดินแล้วจังใดนี่โอ้โห กำลังโผล่ค่ะพี่น้อง โอ้คุณน่ะ กำลังโผล่สวยๆเลยค่ะนี่ นี่ถือผลไหม ดินกับว่าท่านซุ่มแห้งค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เขาก็มาถึงหมดนี่มันขึ้นกับพี่น้องฝนตกแห้งอันนี้ โอ้คุณน่ะ เป็นหัวก็ออกพี่น้อง นี่สาวรัดเอาเสียมหน่อยมากนะพี่น้อง ก็สิใส่มีดคือเก่าค่ะ ใส่เสียมบ่ถนัด อวบๆเลยค่ะ ก็ไปให้เพิ่น ดุกดิก ดุกดิก ของน้องดินอีกบ่ กำลังโผล่ สวยๆค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องสิเลาะไปต่อค่ะ แถวนี้นักกอไผ่กับบ่ค่อยหนาเท่าใดค่ะ ปลาท่ามเนาะ แต่ว่าฝนตกมานี่ อากาศดีค่ะพี่น้องเอ้า เสียงบาตนเราเอื่นอยู่ทางคนเดียวค่ะไปเป็นน้ำเรา ป้าพี่น้องนี่มนเขามาก่อนนี่ก็ พออยู่ค่ะ สองหน่อกำลังโผล่จากดินงามๆเลยพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปซองกอใหม่อีก นี่ค่ะพี่น้องอีกกอหนึ่งเฮา สิหมดเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าก็สิอ่อนแหน่จักหน่อย ไปค่ะพี่น้อง ไปหมดไปรุ่นไป ซองน้ำกันค่ะพี่น้องนี่ วันนี้ฝนลงเม็ดไปปอยอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้กอไฟเพิ่นถูกฝนเนาะฝนตกเมื่อคืนตกย่างแห้งเลยพี่น้อง เข้าไปซองเบิ่งค่ะพี่น้องสิมีบ่ โอ้ แต่ว่าเฮาแนมเห็นตะไกลเลยพี่น้องพุ่นขาวๆพุ่น พี่ วาด อ้าวพุ่นเสียงบาวตนแล้วเอื่นเด้อพี่น้องเด้อ
นอกจากนี้ โอเคเลย อืม
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่ง กอไผ่กอยางไงเลยพี่น้องพูนบ่าวต้นเราเอิ้น เขาอยู่ข้างใน ไปซองน้ำเพิ่น บ่าวต้นเราเอิ้นเมื่อกี้พี่น้องไปขับไปเบิ่งน้ำเรา พอหน่อไม้ใหญ่ติล่ะ
เหลืองหุย
หน่อใหญ่บ่ เอ้ยหุยเลยเพิ่นน่ะ ไหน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 ไปซองน้ำเพิ่นไปซองไปซองพี่น้องไปซอง
เขามาเบิ่งเขามาเบิ่ง
โอ้น้ำก็ไหล
น้ำไหลแหน่จักหน่อยเพราะว่าฝนตก
โอ้ยเพิ่นน่ะพี่น้อง อุ้ยน้องบักงามหนึง เหลืองอุยหุยเลยตัวน่ะอือ
เกิดจากข้างหลัง
เป็นตะอ่อนอยู่นี่
เห็นไหมอืม อืม โอ้ อืม
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาหมุนต่อค่ะ อีกกอหนึ่ง เข้าไปซองพาเข้าไปซองเบิ่ง กอบักใหญ่นึง ป๊าดพี่น้อง พอแล้ว คนเข้ามาก็เห็นโผล่อยู่พี่น้องโอ้เพิ่นน่ะ โอ้ยสองสามพุ่นนั่นน่ะอยู่ข้างบนบนก็มีพี่น้องนี่ นี่นี่นี่พุ่นน่ะ หน่อใหญ่ๆเลย พูนอยู่ข้างบนบนก็มีค่ะ ข้างบนนั่นสองหน่อ ใหญ่ๆอ้วนๆเลย เดี๋ยวสาระสิให้ไอ้ก่อนเรามาสับให้ค่ะพี่น้อง สาระบ่ได้เอาเสียมมาเนาะ อันนี้มันต้องใส่เสียมค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ มันเป็นนอนหามุมสับยากจักหน่อยยังอีก ดูเข้าไปเลย เดี๋ยวมันสิเข้าไปแล้วครับหมดเลย
นี่ให้บ่าวต้นเราเก็บข้างในนะพี่น้องพุ่น อยู่ในกลางกอว่าสิได้ สวยเด้
มันก็เอายากแหน่จักหน่อยเด้อครับ เพราะว่ามันบ่มีมุมสับนะครับ แต่ไคแหน่อยู่ว่าเอาได้อยู่ พี้ยังยังอีกอยู่ทางหลัง อืม เอามีดมานี่ แล้วเอามีดตัดเอา
ใส่มีดเอาตัวนั้น
อืม
พุ่นเด้อพี่น้องอีกหน่อหนึ่งค่ะพี่น้องเต่าเนาะแต่ว่าก็สิอยู่ สูงสูงหน่อยจังหน่อยคือจังเป็นเป็นโพนนี่ล่ะ เป็น กอสูงสูง เดี๋ยวให้บ่ก่อนเราสับค่ะพี่น้อง อยู่ข้างในใน
เดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึง
อืมจะออกยากตกโคแลกลงไปในในพุ่น อืม นี่ค่ะพี่น้องกอนี่กอเดียวได้หาหน่อ แต่หน่อสวยๆอวบๆเลยพี่น้องนี่ได้แกงหนึ่งพอดีค่ะนี่ หนึ่งหม้อใหญ่ๆ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิย่างออกจากป่ากันเนาะ คือจังฝนสิมานี่ เป็นมืดๆ เดี๋ยวเป็นก็มี พุ่นเด้อพี่น้อง บ่ต้นบ่ก่อนเล่า ออกมานี่สาลัดออกมาหอดก่อน ผลงานของเราอันนี้สองช่องเนาะพี่น้องนี่ ก็ถือว่าหมานอยู่โอ้มีแต่หนองามๆอันนี้ก็เข้าหน้าฝน เท่าฤดูฝนบ่แม่นหนา <laughs> ฤดูฝนหน้าฝนพี่น้องเข้าฤดูฝนเต็มโตแล้วบัดนี้ อันนี้เฮามาหาน้ำกัน ก็สิกลับบ้านกันแล้วเก็บเส้น เก็บเส้นให้ผิดด้วย
จั่งบ่หนัก
จังบ่หนัก ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำในคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปล่ากลับมาจังน้อยพี่น้องสาวรัดบ่ค่อยสบายเนาะแต่ว่าก็อยากมาอยู่ คนเคยมาขึ้นฮอดป่าคือเก่าพี่น้อง
อืมแต่แต่